พี่พงษ์ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่แล้ว
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็ กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
ได้จ้า
เออพี่ครับ
ไม่ให้ฟังครับ
พี่ใจเย็นครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะหึ
ไอ้น้องนี่แกนอกใจฉัน ไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
คือสาระ
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไม่ใช่ของเธอนะนี่ลั่นแล้วก็หก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะ
เออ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 นะ เลยพี่เราคงใครก่อนนะครับหนุ่มสัญญาว่าต่อไปหนุ่มจะใจเลยนะ
ก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะ หนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
นางก็นะ
เสียใจด้วยอย่าง
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
ครับ
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันอะ
อืม มอไซค์หัว
มันก็เหมือนกับหมาที่ถูกตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
อะไรก็คือ
ออกไป
เมียเมียจ๋า
มีจ๋าแกไม่ต้องเรียกฉันก็มีเหตุผล ฉันไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ออกไป ออกไป ออกไปสิ เออไปก็ได้หรอกครับผม
ไปไปก็ได้
ฉอฉิ่ง งองู จอจาน ชอช้าง
และต่อด้วยละคร ค่ะ ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ปาปัสสะนะมัตตังอาคามิสติยังเห็นว่าบาปเล็กน้อยแล้วจะไม่มีผล
อ่า กรรมเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปลายภพครับ
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ไปดูการทำลายสถิติโลกประเภทฝ่ายหญิงของอเลนกาอาร์ตนิกค่ะ
ขอให้สถิติ
นักกีฬาฟรีไดวิ่งชาวสโลเวเนียนะคะ ในการแข่งขันดำน้ำ Vertical Blue ซึ่งจัดขึ้นที่เกาะบาฮามัสค่ะ ใช้เวลาเพียง 3 นาที 28 วินาที ดำลงไปที่ความลึก 120 10 เมตร หรือเทียบเท่าตึกสูง 34 ชั้นได้สำเร็จนะคะ ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ย
สร้างงานศิลปะทุกประเภท นอกจากจะต้องใช้ความฝึกหัดชัดเจนในทางปฏิบัติ ประกอบกับวิธีการที่ดีอย่างเหมาะสมแล้ว ศิลปินจำต้องมีความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจในงานที่ทำด้วย จึงจะได้ผลงานที่มีค่าควรแก่การยอมรับนับถือ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว